ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันนะพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อยู่กับผมณัฐพงษ์ธีรภัทรานนท์นะครับ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงโดยประมาณนะครับ รายการเราแบ่งเป็น สอง ช่วงรายการนะ ช่วงแรกเจาะเศรษฐกิจนะ เดี๋ยววันนี้ไปดูเรื่องของยานยนต์หน่อย เอ่อ ตัวเลขของยอดขายรถยนต์ในประเทศเนี่ยไตรมาสที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ออกมาแล้วนะครับ ลดลง หกจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะบอก เอ้ย จริงเหรอ ลดอย่างนั้นเลยเหรอ เพราะว่าถ้าดูรถ อี วี ที่ออกมาเนี่ยนะ โอ้ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามทีเนี่ย เต็มท้องตลาดเลย แสดงว่ารถใหม่ออกมาเยอะ ทำไมตัวเลขของรถยนต์มันลดลงขนาดนี้นะ เดี๋ยวเราได้คุยกันนะว่าเหตุผลมันเป็นเพราะอะไรนะ แล้วก็สัญญาณเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นณตอนนี้เนี่ยนะ มันจะส่งผลอย่างไรกับกลุ่มยานยนต์หรือไม่นะครับ อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งในช่วงแรกนะครับ ส่วนช่วงที่สองครับ วันนี้วันพฤหัสบดีจะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะไปดูเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพซะหน่อยนะ เพราะว่าหลายคนนะก็มีบริษัทใช่ไหมฮะ แล้วเขาก็มีการจัดเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะ หรือแม้แต่ที่อื่นๆนะอาจจะไม่ได้เป็นชื่อว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะ แต่ว่าเป็นกองทุนเพื่อใช้ในช่วงของเอ่อการเกษียณอายุเนี่ยนะ เป็นเงินรองรังสำหรับเอ่อพอเกษียณอายุแล้วเนี่ยนะ จะนำไปใช้ช่วงบั้นปลายเนี่ยนะ ผมว่าน่าสนใจเพราะว่า รายงานตัวเลขล่าสุดเนี่ย อย่างสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยนะฮะ มีสมาชิกประมาณสัก สอง ล้านคนนะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานในระบบนะฮะ แล้วก็ถ้าจ่ายเงินกันไปแล้วเนี่ยนะ แล้วก็ พอเกษียณนะ พอออกจากงานตอนสุดท้ายแล้ว เงินที่จ่ายไปนะ เกิดดอกออกผลมากน้อยแค่ไหน แล้วก็จริงๆแล้วมันเพียงพอหรือไม่นะครับ อันนี้ก็คงจะได้คุยกันนะในช่วงที่สองนะครับ ช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ ส่วนประเด็นทางด้านเศรษฐกิจนะครับ วันนี้จริงๆหลายเรื่องนะที่ยังต้องติดตามนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยการพูดคุยกับทางสหรัฐอเมริกา ผมว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจนะครับ เพราะว่าถ้าเราดู ตัวเลขของชาติต่างๆที่ขอนัดหมายคุยกับสหรัฐอเมริกา แล้วก็ดูทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่พูดในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ น่าสนใจนะ เอ่ออย่างน้อยๆเนี่ยนะคือ แปดสิบ ประเทศกว่าๆเนี่ยนะที่ถูก reciprocal tariff นี่เขาเจรจาแน่นอนนะแต่ทรัมป์บอกว่ามีประเทศที่รอเจรจาเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศ เพราะว่าส่วนหนึ่งเป็น universal tariff ที่เขาโดนเหมือนกันนะแต่ว่าเขาก็อยากจะเจรจากับทางสหรัฐอเมริกา แต่ถ้าหากมีการนัดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วประเทศไหนพอครบกำหนด เจ็ด เดือน เจ็ด คือยืดระยะเวลาให้ เก้าสิบ วันเนี่ยนะครับทรัมป์บอกนะฮะบอกว่าใครยังไม่ได้เจรจากับเขาเนี่ยนะเขาจะกำหนด พิกัดอัตราภาษีเองนะครับ อันเนี้ยคือความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นนะผมไม่แน่ใจว่าช่วงที่ผ่านมาจนถึงวันเนี้ยนะ นอกเหนือจากที่เรารู้เนี่ยว่ามันมีการเซ็นสัญญาแล้วแน่นอนหรือว่าอาจจะมีข้อตกลงแล้วแน่ๆเนี่ยกับทางสหราชอาณาจักรหรือแม้แต่กับทางจีนซึ่งแม้แต่ว่ายังไม่ไม่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าจะมีประเทศอื่นๆเพิ่มเติมมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าส่วนหนึ่งก็บอกว่าทั้งอินเดียก็เจรจาไปคืบหน้ามากนะฮะทาง มาเลเซียก็เจรจาคืบหน้าไต้หวันก็คืบหน้าทางเกาหลีใต้ก็คืบหน้า มี proposal ส่งไปก็ดีตั้งหลายที่อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทาง รัฐมนตรีคลังของสหรัฐที่เขาจะต้องพิจารณาคู่กับทางผู้แทนการค้าหรือว่า ยู เอส ที อาร์ ว่าจะทำยังไงนะเพื่อจะไปสร้างสมดุลทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยครับอ่ะส่วนของเรานะครับ ทางธนาคารออมสินก็มอบความพิเศษนะครับเพียงเปลี่ยนบ้านเป็นเงินก้อนพร้อมใช้กับสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินนะครับเพียงคุณผู้ฟังนะมีบ้านนะหรือว่ามีคอนโดหรือว่ารวมไปถึงที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่ปลอดชำระ อันนี้สามารถเปลี่ยนเป็นเงินก้อนฉุกเฉินได้นะครับดอกเบี้ยคงที่เริ่มต้นที่ สามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับหกเดือนแรกนะครับวงเงินสูงสุดที่สิบล้านบาทผ่อนสบายนานเลยสามสิบปีที่สำคัญเนี่ยธนาคารออมสินเขาย้ำนะบอกว่าบ้านยังอยู่ครบ อันนี้สมัครได้เลยครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับตั้งแต่บัดนี้จนถึงสิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับโดยอนุมัติแล้วก็จัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จเนี่ยภายในสิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหรือว่าเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะครับรู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ ส่วนเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะวันนี้มอบเป็นกระเป๋าเก็บความร้อนสำหรับบรรจุกล่องอาหารจากทางธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลนะครับตอบคำถามทาง Facebook Live นะครับหรือว่าที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านหรือใน YouTube ก็ได้นะช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ TikTok ก็สามารถฟังได้นะเป็นรายการชื่อว่าช่องรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ง่ายๆนะเพราะว่าทางธนาคารออมสินเนี่ยเขาต่อยอดธุรกิจ อี วี นะเอ่อเป็นต่อยอดธุรกิจ อี วี ไทยนะด้วยสินเชื่อ จี เอส บี อี วี Supply Chain นะครับสำหรับผู้ประกอบ เอ่อการนะยานยนต์ไฟฟ้านะแล้วก็รวมไปถึง Supply Chain คือไม่ใช่แค่ตัวผู้ประกอบการยานยนต์ไฟฟ้าเท่านั้นนะแต่รวมถึง Supply Chain ด้วยพวกอะไหล่อะไรที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะห่วงโซ่ที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะเขาบอกว่าอันนี้ก็ให้สินเชื่อ จี เอส บี อี วี Supply Chain ด้วยวงเงินกู้สูงสุดครับที่ห้าสิบล้านบาทคำถามก็คือ ธนาคารออมสินเขาต่อยอดธุรกิจ อี วี ไทยด้วยสินเชื่อ จี เอส บี อี วี Supply Chain เนี่ยสำหรับผู้ประกอบการยานยนต์ไฟฟ้าและ Supply Chain ที่เกี่ยวข้อง คำถามก็คือให้วงเงินกู้สูงสุดเท่าไหร่อันนี้ไปร่วมตอบคำถามกันได้นะครับ ส่วนผู้โชคดีของเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม คุณกรองแก้วนะฮะจากราชบุรี แล้วก็คุณประหยัดจากกรุงเทพมหานครนะครับอ่ะ และช่วงแรกนะ อย่างที่ผมบอกไปนะว่าตัวเลขไตรมาสที่หนึ่งยอดขายรถยนต์ของบ้านเราเนี่ยนะฮะโอ้โหลงฮวบฮาบเลย หกจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเพราะอะไรนะครับตอนนี้ผมอยู่กับที่ปรึกษาประธานกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็โฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะครับสวัสดีครับคุณสุรพงษ์ครับ
สวัสดีครับ คุณณัฐพงษ์และท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
ครับผมคุณสุรพงษ์เห็นตัวเลขเนี่ยของเดือนของไตรมาสแรกนะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รถยนต์นี่ขายไม่ได้เลยล่ะ <laughs> ลดลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเหลือหายไป หกจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
เกิดอะไรขึ้นนะ
ก็ต้องบอกว่าปีนี้เราเจอหลายเด้ง
อ่า
เด้งแรกก็คือเด้งเดิมก็คือเรื่องของการไม่ปล่อยให้คนกู้ซื้อรถยนต์กระบะ
ครับ
แม้ตอนนี้ว่าจะมีเรื่องของทางกอะไร กยศหรือว่า
บยสบยส
ใช่ไหม
บยสช่วยค้ำนะอืม
ที่ ครับ <laughs> ที่บอกก็พี่มีคลัง ค้ำ
อ่า
นะก็ต้องรอดูว่าจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน เพราะท่านตั้งวงเงินแล้วก็ไปค้ำรถยนต์ ที่ซื้อมาทั้งคัน
ครับ
มันก็ใช้โอ้โห คันหนึ่งตั้งเท่าไหร่หกเจ็ดแสน
อืม
แต่ที่เราเสนอได้เราอยากให้ไปค้ำเรื่องว่ายึดรถมาแล้วขายขาดทุน ต้องก็คิดแล้วถัวเฉลี่ยไม่น่าจะเกินห้าหมื่นบาท
อืม
มันต่างกันตั้งสิบเท่าใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้ต้องคอยติดตามดูว่าจะมีคนไปลงทะเบียนเท่าไหร่นะรออีกสักสองเดือนนะครับ แต่ว่าไอ้ที่เป็นปัญหาหนักก็คือ ปีนี้เรื่องการส่งออกเนี่ย
ครับ
ที่มันทรุด มาก ปีก่อนๆนี้เราก็มีเรื่องส่งออกที่เราผลิตได้ส่งออกเกินหนึ่งล้านคัน
อืม
ปีนี้เราก็ตั้งเป้าไว้ตอนต้นปีว่าน่าจะได้หนึ่งล้านคัน พอปีที่แล้วก็ส่งได้หนึ่งล้านกับหนึ่งหมื่นกว่าคัน แต่ว่ามาเจอท่านทำ ที่เรื่องของการตั้งกำแพงภาษี
ครับ
ของแต่ละประเทศ ของเราโดนไปสามสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ใช่ไหมไอ้ตรงนั้นก็เป็นเรื่องของประเทศที่จะทำให้การส่งออกของทั้งโลกเนี่ยรวมทั้งประเทศไทยเราอาจจะลดลง
อืม
แต่ว่าไอ้รถยนต์ที่เขาประกาศเมื่อวันที่ยี่สิบห้าหรือว่ายี่สิบหกมีนาคม ต้องเสีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็รวมทั้งชิ้นส่วนด้วย
อืม
ไอ้ตรงนี้ก็ส่งผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางตรงก็คือเราส่งเข้าไปน้อย ไอ้น้อยด้านรถยนต์ไม่เท่าไหร่เพราะเราส่งไปที่เขาเนี่ยไม่มาก
ครับ
นะ คิดแล้วมันแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของที่เราส่งออก แต่ชิ้นส่วนสิฮะค่อนข้างเยอะ
อืม
พอเราส่งไปที่สหรัฐอเมริกาก็เรียกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าที่เราส่งออกไป ทั่วโลกนะฮะครับ
อืมอืม
แต่ ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่ ไอ้ที่ว่าเราส่งชิ้นส่วนไปในประเทศต่างๆด้วยเนี่ย อีกตั้งเท่าไหร่อ่ะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ครับ
ไอ้แปดสิบห้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเขาส่งไปที่อเมริกาได้น้อยลง เขาก็ซื้อชิ้นส่วนจากเราน้อยลงด้วย
อืม
อันนี้ส่งผลเยอะ ทั้งญี่ปุ่นทั้งเยอรมัน ทั้งอ่าเม็กซิโก เนี่ย เราก็ส่งไปที่เขาในด้านของชิ้นส่วนนะเครื่องยนต์สันดาปภายในด้วย
ครับ
นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามไปตรงนี้ว่าเขาจะส่งรถไปเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าตอนนี้เรามีปัญหาว่า รถยนต์รุ่นที่เราส่งไปสหรัฐอเมริกานั้นเราเลิกผลิตแล้ว
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็หมดปัญหาเรื่องสหรัฐแต่เราส่งไปประเทศอื่นด้วยนี่สิ เมื่อเราหยุดผลิต มันก็เลยทำให้การส่งออกของเราไตรมาส ที่ ที่หนึ่งของปีนี้นะ
ครับ
มันลดลงไปถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ลดลง อ่าอ่า
สามในสี่นะของรถเก๋ง
ครับ
อันนี้ไตรมาสแรกนะ
ครับ
ก็รอดูว่าถ้าเขาเปลี่ยนรถรุ่นใหม่แล้วไม่ทราบว่าจะผลิต ไตรมาสสามหรือไตรมาสสี่ ไอ้ตรงนั้นจะส่งออกไปทดแทน ได้รวดเร็วที่จะชดเชย ไตรมาสแรกกับไตรมาสที่สองได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ อันนี้คือในส่วนของผลิตนะ
เนี่ย
แต่ว่าพอดูยอดขายดีกว่า
ใช่
อ่ะ มันเรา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 มาลองโฟกัสที่ยอดขายนะคุณสุรพงษ์
ครับ โอ้ ครับ
ที่มันลดลงเนี่ย คือเท่าที่ผมดูนะ เอ่อ
ครับ
อะไรล่ะ โอ้ มันก็ลดลงเกือบหมดเนาะ <laughs> รถกระบะลดลง
ใช่
<laughs> เอ่อ สำเร็จรูปเนี่ย เออ ยังดีหน่อย มี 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 มีที่เพิ่มขึ้นนะ บี อี วี เพิ่มขึ้นนะ
ใช่
เออ
อันนั้นมันเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราก็ยังมีการ ให้เงินอุดหนุนกัน
อ๋อ
ใช่ไหมจากห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทต่อคัน
มันไม่หมดแล้วหรอ
ถ้านำเข้ามาใช่ไหมแต่ถ้าผลิตในประเทศแล้วขาย ก็ยังได้รับเงินอุดหนุนแสนห้าหมื่นบาทต่อคัน
อ่า อ่า อ่า
อันเนี้ยแต่ว่าเราก็ยังผลิตได้ไม่มากเท่าไหร่ไง
ครับ
เพราะว่าเรื่องของปัจจัยพวกชิ้นส่วนอะไรต่างๆนี่นะครับ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าถ้า
ก็เลยทำให้
ครับเชิญเชิญ
ครับเชิญครับ
เพราะอย่างนั้นถ้าดูอย่างเงี้ยก็คือหมายความว่าตอนเนี้ยสถานการณ์ขายรถในบ้านเรานะ ถ้า ถ้าผมแบ่งเป็นแค่สองประเภทนะ คือน้ำมันกับ อี วี กับแบตเตอรี่เนี่ย
ครับ
กับไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
ของน้ำมันนี่ลดลงใช่ไหม
ใช่ครับ
ทุก sector ไหม
ทุก sector ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือว่ารถกระบะหรือรถบรรทุก ยิ่งรถบรรทุกนี่ก็จะมีรถบรรทุกนำเข้ามาบางส่วนที่มีราคาถูกกว่าที่เราผลิตในประเทศไทยด้วยซ้ำไป
เออ อ๋ออ๋ออ๋อ
นะฮะ
ก็คือถ้า
เขาก็มาแย่งตลาดนานแล้วหลายปีแล้วแต่เขาค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
แย่งตลาดด้วย ครับ อืม
นะ
อืม
ครับ
คือถ้าดูอย่างนี้ก็คือหมายความว่ารถกระบะที่เราเคยผลิตเองได้เอ่อผลิตในไทยเนี่ยแล้วขายเนี่ยนะ
ยิ่ง ครับ ครับ
เอ่ออันเนี้ยขายได้น้อยลงอันนี้อันที่หนึ่งนะ
ใช่ครับ
อันที่สองคือซีดานอ่ะกับรถเก๋ง
ครับ ครับ
จะสี่ที่นั่งหกที่นั่งอะไรพวกเนี้ยขายได้น้อยลงอันที่สามคือ
ถูกต้อง
เอสยู
ครับ
วี ด้วยเหรอ
เอส ยู วี ก็ลดลงเพราะว่ามันมี เอส ยู วีไฟฟ้า
ไฟฟ้า อ่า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 
ครับเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้รถ พี พี วี ของเราเนี่ย ลดลง
อ่า
เพราะว่า พี พี วี เนี่ยคันหนึ่งตั้งล้านห้าล้านหก
ครับ
แต่ว่าไอ้รถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นไฮบริด
อืม
มันพันห้าร้อยซีซีราคาเจ็ดแปดแสน
อืม
เห็นไหมถูกไปตั้งเกือบครึ่งหนึ่งอะ
อืม
เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ตั้งแต่ปลายปีหกหกแล้ว ขายดี
อืม
จนจำนวนขายเนี่ยมากกว่าแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป
อืมอืมอืม
ครับ เพราะมันสูสีราคามันสู้กันได้ไง
อืม
ใช่ไหมแม้ว่ารถยนต์นั่งไฟฟ้า บางรุ่นจะถูกกว่าแต่ว่าเขาก็เลือก เอส ยู วี ดีกว่า
ครับ
มันดูแล้วมันยังสู้กับน้องน้ำได้ใช่ไหม
<laughs> เออ
ยิ่งตอนนี้ฝนตกนี่เห็นชัดเลย
ครับ
ครับ
เออแสดงว่าแสดงว่าตลาดบ้านเราตอนเนี้ยถ้าถ้าผมถามอย่างนี้เลยนะเอาเอาเอาที่ตลาดบ้านเราเลยถ้าเป็นสันดาปเลยเนี่ยเพียวๆเนี่ยนะยอดลดลงแต่ว่าผมเห็นมีอันหนึ่งที่มันดูแล้วน่าจะเป็นทางที่เราจะเลือกคือปลั๊กอินไฮบริด
ครับ ครับ ครับ
กับ
ใช่
อี วี
ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวไฮบริดเองธรรมดาก็ก็ก็ไม่ดี
ครับ ตัวไฮบริดมันก็ยังลดลดลงเพราะว่าปีที่แล้วมันขายดีมากไง
อืม
อ่าแล้วปีนี้มันก็มีพวก plug-in hybrid ผลิตเพิ่มขึ้นมา
ครับ
มันก็ถัวไป รุ่นนั้นแม้ว่าราคามันจะแพงกว่า
อืม
นะแต่บางคนเขาก็จะชอบใช้แบบนั้น ในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆใน
อืม
รถยนต์ที่ใช้ไฟฟ้านะครับ
โอ้โห <laughs> แล้วอย่างนี้เราจะยังไงต่อฮะ <laughs> สถานการณ์ถ้าดูอย่างนี้เพราะเราเป็นฐานพวกไอซ์ด้วยสิ
ก็ ก็ต้องชมว่าทางภาครัฐที่เราได้หารือกันมาร่วมสิบปีแล้วแก้กฎหมายแก้อะไรแล้วก็ส่งเสริมตั้งแต่ปีหกหกสิ
อืม
ที่ว่าให้มีการนำรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาขาย และให้มาตั้งฐานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย
ครับ
ซึ่งในประเทศไทยตอนนี้เราก็เริ่มผลิตแล้วเมื่อปีที่แล้วก็ได้หมื่นกว่าคัน
อืม
ปีนี้ก็น่าที่จะได้สักสี่ห้าหมื่นคัน
อืม
นะแล้วก็อาจจะมีการส่งออกด้วย เพราะตอนนี้เราก็เจอรถยนต์ไฟฟ้าจากจีน เข้าไปแย่งตลาดทั้งรถยนต์ นั่ง ในบาง แอเรียของเรา ซึ่งในเอเชียในอาเซียนใน ออสเตรเลีย
ครับ
เขาก็มาแย่งตลาดเราเหมือนกัน
อืม
ครับในตรงนี้เราก็ต้อง ผลิตพวงมาลัยขวา เพราะว่าประเทศออสเตรเลียเขาใช้รถยนต์ ขับด้วยพวงมาลัยขวา
อืม
เราก็จะส่งไปสู้กับเขา นะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกอันหนึ่งของเรา
อืม ครับ
ครับ
เอ่อ ที่เหลือของปีอ่ะไปครึ่งปีหลังเลยแล้วกันนะผมเข้าใจว่าเอ่อครึ่งปีแรกเนี่ยนะเพราะถ้ายอดรถมันขนาดนี้นะเมษาออกมาอาจจะได้ผลดีจากเรื่องของไอ้อะไรล่ะไอ้งานมอเตอร์ชงมอเตอร์โชว์อะไรที่มันเพิ่งผ่านไปมันยังคงมีรถที่แบบที่จองไว้แล้วก็ส่งรถให้กับทางลูกค้าเนี่ยนะ
ครับ ครับ
แต่ครึ่งปีหลังล่ะครึ่งปีหลังของสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเรามองยังไง
ก็ต้องรอดูว่าทางภาครัฐที่ไปเจรจากับทางทรัมป์เนี่ย จะลดเรื่องอัตราภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลงมาได้เท่าไหร่
ครับ
เทียบเปรียบเทียบกับ ประเทศคู่แข่งของเราซึ่งมีสินค้าพอๆกัน คล้ายๆกันเนี่ย จะถูกกว่าไหมน้อยกว่าไหมหมายถึงว่าอัตราภาษีเนี่ยน้อยกว่าเขาหรือพอๆกัน
ครับ
นะอย่างของเราตอนนี้เจอ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
ประเทศอื่น สิบ ประเทศเออ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเขาก็จะได้เปรียบเรา
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องติดตามดู
ครับ
นะ
แสดงว่า
แล้วก็
ถ้าถ้าถ้าฟังอย่างนี้แสดงว่าเราให้ความให้น้ำหนักไปที่เงินในกระเป๋าของคนไทยที่จะซื้อรถถูกไหมขายในประเทศ
ครับ
ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
หรือหรือหรือเราจะให้น้ำหนักที่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ที่เขาเก็บทั่วโลกสำหรับเรื่องของไอ้รถแล้วก็ไอ้ spare part เนี่ย อะไร
อันนั้นอันนั้นมันถ้าเรื่องรถยนต์กับชิ้นส่วนมันก็เฉพาะรถยนต์กับชิ้นส่วน
อืม
ซึ่งอาจจะลดลงถ้าหากว่า เขาส่งไปที่อเมริกาแล้วราคามันแพงขึ้น ถ้าหากว่าไปตั้งโรงงานผลิตในอเมริกา นะก็ต้องไปเปรียบเทียบอันนั้นเหมือนกัน
อืม
นะว่าอย่างเช่นของ ยุโรปหรือว่า เยอรมันเขาก็บอกว่า ต้นทุนแรงงานของเขาเนี่ยในประเทศเยอรมัน ผลิตรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยสูงกว่า ค่าแรงในประเทศอเมริกา
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเขาย้ายไปตรงนั้นอ่ะเขาอาจจะทำให้ขายดีมากขึ้น
อืม
นะ ไอ้ตรงนี้ มันก็ทำให้การผลิตในประเทศ เยอรมันนี่ลดลงแต่ไปเพิ่มขึ้นในสหรัฐ
ครับ
แล้วเราจะส่งไปได้ไหมพวกชิ้นส่วน นะเพราะว่าต้องไปเจอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐอเมริกา
อืม
ครับแทนที่จะได้อัตราภาษีต่ำในประเทศ เยอรมันหรือในพวก อี ยู ทั้งหลาย นะ เพราะฉะนั้นต้องเปรียบเทียบ ต้องรอดูอีกกี่วัน
ถึงเจ็ดเดือนเจ็ดฮะอีก <laughs> ใช่ใช่
ใช่ไหม เห็นเขาบอกว่าใช่ไหมอีกยืดหยุ่นไปเหมือนกันที่ว่า
อีกประมาณห้าสิบวัน
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่าจะดูอย่างไง
อืมอืม
นะไอ้ตรงนี้อันหนึ่งครับ
ครับผมอ่า อ่าเพราะฉะนั้น
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ต้องดูว่า
อีกอันหนึ่ง
กระบะพี่มีคลังค้ำเนี่ย จะส่งผลให้มีคนทำให้การซื้อรถเพิ่มมากขึ้นไหม
ครับ
ถ้าเพิ่มมากขึ้นการผลิตเพิ่มขึ้น มันก็ทำให้แรงงานทางด้านพวกผลิตชิ้นส่วนทั้งหลายเนี่ยพวกผลิตยางล้อผลิตหม้อน้ำผลิตแบตเตอรี่อะไรต่างๆนะผลิตเหล็ก กระจกอะไรต่างๆก็จะได้ผลิตเพิ่มขึ้น
อืมอืม
มันก็ทำให้คนงานในกลุ่มพวกนี้ มีงานทำมากขึ้น
ครับ
นะเขาก็จะได้จับจ่ายใช้สอยซื้ออาหารไปท่องเที่ยวได้มากขึ้น
อืม
ก็จะทำให้เศรษฐกิจในประเทศของเราโต ยิ่งเมื่อกี้นี้ <laughs> เห็นในอะไรสภาพัฒน์ใช่ไหม
อืม
ท่านก็จะลดไอ้เรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจของเราลง
เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ใช่
ใช่ไหม
จากเดิมสองจุดแปดอืม
ถัวเฉลี่ยแล้วเหลือหนึ่งจุดแปด จากภาษีคุณทรัมป์นะแล้วก็ใน เรื่องของนักท่องเที่ยวยังไม่แน่ใจว่า
จะกลับมาไหม
หกเดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไร
ครับ
ครับ
อ่าอ่ะโอเค
ต้องคอยติดตามในตรงนี้ต่อไป
ได้ครับเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องของความไม่แน่นอนล่ะเรื่องของทรัมป์นี่แหละอันนี้เป็นประเด็นสำคัญกับทางด้านของฝั่งของยานยนต์ด้วยเหมือนกันนะครับ
<laughs> ครับ ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
ครับขอบพระคุณครับคุณ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณณัฐพงศ์ครับแต่ก็ท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
สุรพงษ์ครับ ครับสวัสดีครับ ครับคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะที่ปรึกษาประธานกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็โฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับก็คุยเรื่องของยอดขายรถยนต์นะไตรมาสที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยถ้าเป็น ไอซ์ นี่ลงหมดนะทุกตัวนะ ยกเว้นทาง อี วี นะที่มียอดจดทะเบียนอะไรพวกนี้นะเยอะขึ้นนะสำหรับช่วงไตรมาสที่หนึ่งนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมแหละแต่ถ้าดูภาพรวมของยานยนต์ก็ยังอยู่ในความไม่แน่นอนนะจากภาษีของโดนัลด์ทรัมป์นี่แหละนะครับอ่ะส่วนช่วงหน้านะครับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินเดี๋ยวคุยเรื่องของเอ่อกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหน่อยนะเขามี เอ่อความวิตกกังวลเหมือนกันนะว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าเอ่อจ่ายเงินกันอย่างนี้เนี่ยนะท้ายที่สุดแล้วยังไม่พอเนี่ยนะสำหรับการเอ่ออยู่อาศัยตอนหลังเกษียณเนี่ยจะทำยังไงหรือเราจะต้องแก้ไขปัญหาตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ